สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินตำบักหุ่ง ตำแซลมอน ผักของเฮาก็สิมีสะเลอ เว้าถืกบ่พี่น้อง ก็บ่เก่งเนาะ ลิ้นข้อยแข็ง กับผักสลัดจ้า ตำแซลมอนแดงๆ เผ็ดๆ เฮ้ย มาพี่น้อง บ่เว้าหลาย แซ่บๆ นำกันโลด อ๋อ ละมุน บรรยากาศหลังบ้าน อากาศดี เย็นสบาย ทำยังไง อากาศกำลังเย็น อยู่ประเทศออสเตรเลีย ฟินแลนด์ นั่งกินง่ายๆ ข้างคูสระ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง การอยู่การกิน ถนัดไผถนัดมัน ข้อยคือสิบ่กล้าตีลังกากินดอก ข้อยมักมักพี่น้อง สลอรี่ ข้อยว่ามันแซ่บนะ โอ้ย แซลมอนบ่ตาย <laughs> มันโดดออกจากปากคนเนี่ย ตำเผ็ดๆ บักพริกบ่อึด เอิ้นผัวมากินนำ เขาว่า "เว้ย มาเป็นตาย้านแท้พะนะ" แซ่บพี่น้อง มา กินเป็นหมู่ข่อยนะ ข่อยบ่มีหมู่ ขี้ฟ้าก้อนเดียวก็ตกเด้อพี่น้อง ฝนอยู่เนี่ย ปรับอารมณ์นำยากพี่น้อง มื้อหนึ่งมีเบิด ลมฝนแดดฟ้า มาเบิดเลย บ่แม่นปีหนึ่งเด้ มื้อหนึ่ง ข่อยบ่ได้เป็นบ้ามานั่งตากแดดเด้พี่น้อง ข่อยต้องเอาร่างกายข่อยเข้าฮ่มครึ่งหนึ่ง ตากแดดครึ่งหนึ่ง อากาศมันเย็นอะนะ แซลมอนสั่งมาจากนอร์เวย์เหมือนกันเนาะ นอร์เวย์มาร์เก็ต ตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง คำนี้มอบให้พี่ให้น้องเด้อ ลาพี่ลาน้องด้วยคำใหญ่ๆ คำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้สาวจาจากาฬสินธุ์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้สาวจาจาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง ไปค่ะ